สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่
The Pine Resort ค่ะพี่ก๊อฟ
เดอะไพรีสอร์ทปทุมธานีเนาะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เรามีมาแนะนำรถ
เขาเรียกว่ารถแบบว่าทดลองขับใช่
ทดลองขับ รถ test drive เนาะ
ถูกต้องค่ะ เป็นรถที่แบบว่าฮอตมากพี่ก๊อฟ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ก็คือถึงเวลาประกาศขายแล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วก็คือสองคันนี้เลย
ใช่แล้วค่ะสองคันที่จอดอยู่ข้างหลังนี้เลย
ใช่ ก็ถ้ารถทดลองขับเราก็จะขายตามสภาพ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ขายตามสภาพก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้เลย แต่ว่ารถของโชว์รูมเรายิ่งถ้าเป็นกระบะแทบไม่ได้ test ได้เลย
ไม่ค่อยได้ test drive เลยค่ะขับน้อยมาก
ใช่ ซึ่ง ตัวที่มีอยู่ก็จะเป็นรุ่นตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น
ค่ะ
4 ประตู
ถูกต้องแล้วค่ะ
เนาะ4 ประตูรุ่น GT นะครับก็คือเหมือนเป็นตัวท็อปเลย
ค่ะ อ๋
นะครับราคา
อ
936,000 บาท แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ที่ขายดี
คือตัวนี้ ค่ะ ใช่ตัวนี้ขายดีมาก
ขายดีมากนะครับ เอาไปทำแบบ
ทำมาค้าขาย
ทำมาค้าขายอะไรเงี้ยได้เลยนะครับ
หรือจะไปแต่งซิ่งก็ได้
ใช่ ราคา 657,000 บาท
โอเคค่ะ
ถ้าเป็นสีนี้แล้วก็มีสีขาวอีก มีหลายสีลูกค้าเข้ามาดูได้เลย
มีหลายสี ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับก็เป็นแคปเตี้ยของเรา
ใช่แล้วค่ะทีนี้ความพิเศษของรถสองคันนี้นะคะพี่ก๊อฟก็คืออยู่ที่ส่วนลดจ้ะส่วนลด
ครับ ส่วนลด
สูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท
100,000 บาท
ถูกต้องรับไปเลยจ้าช้าหมดอดนะจ๊ะ
ลูกค้าเอาไปเป็นส่วนลดราคา
ใช่หรือเป็นส่วนลดเงินดาว
เอาไปเป็นส่วนลดเงินดาวได้หมดเลย
ได้หมดเลยค่ะ
ซึ่งส่วนลดเยอะๆเนี่ยเราสามารถทำแคมเปญหลากหลายให้ลูกค้าได้เลย
ถูกต้องเลยใครอยากได้แบบไหนก็แค่บอก
ใช่ น้องพี่อยากใช้เงินออกรถแค่นั้นแค่นี้อะไรเงี้ยบอกได้เลยใช่
เราจัดให้ ไม่ต้องห่วงเลยจ้ะ
ครับผม
แต่ว่าหลายคนจะมีคำถามพี่ก๊อฟทดลองขับเป็นรถมือสองหรือเปล่าไม่ใช่นะคะก็คือออกไปเป็นป้ายแดง
เป็นป้ายแดง
ใช่แล้วค่ะ
ประกันชั้นหนึ่งก็คุ้มครองเริ่มคุ้มครองวันรับรถเลย
ก็คุ้มครอง ถูกต้องค่ะได้ประกันชั้นหนึ่งด้วยนะ
ใช่
ส่วนลด 100,000 แถมฟรีประกันชั้นหนึ่ง
ถูก
คุ้มสุดคุ้มนะจ๊ะ
ใช่ ไม่รถสภาพรถก็คือเข้ามาดูที่โชว์รูมได้เลยใช่
เข้ามาดูได้เลยนะคะดีแน่นอนเพราะเราไม่ค่อยได้ขับ
ถูก
นะคะ
เนาะยิ่งเป็นตัวกระบะอย่างที่บอกเราไม่ค่อยได้ขับเลย
ไม่ค่อยได้ขับค่ะ
โอเค
ใช่แล้วอ่ะ
เนาะเดี๋ยวพาไปดูรถกัน
ไปค่ะไป
โอเคสำหรับตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่น4ประตู
โอเค ค่ะพี่ก๊อฟ
เนาะ4ประตูออโต้
ใช่ทีนี้หนูถามนิดนึง
รุ่น GT
อันนี้เราก็แถมให้เขาเหรอคะ
แถมอันนี้เป็นสกู๊ปหน้า
อ๋อเหรอคือถ้าสมมติว่าซื้อตัวนี้คือได้ตัวนี้ไปด้วยเลย
ก็คือเอาไปแบบนี้เลยครับ
อ๋อติดสกู๊ปหน้ามาให้
มีสกู๊ปหน้านะครับ
เหรอคะ
มีชุดแต่ง
ชุดแต่งเพิ่มมาให้
ชุดแต่งหูลากแดง
คือใครได้ไปคือคุ้มมากเลยนะเพราะว่ารถใหม่มาก
ใช่นี่ ราวหลังคา
อันนี้คืออ๋อคิดว่ากระจก
<laughs> ราวหลังคา
<laughs> มีราวหลังคาติดมาให้
มีราวหลังคาติดมาให้นะครับ
โอ้โห
ซุ้มล้
ซุ้มล้อก็ใส่เพิ่มมาให้
อมาให้ ใช่
ก็คือแต่งมาให้แบบนี้
แบบนี้ลูกค้ารับรถไปได้แบบนี้เลย
ไปแบบนี้พร้อมกับส่วนลด 100,000 บาท
100,000 บาท
แม่เจ้าฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
แต่อย่างที่บอกมีหลายคันคันที่ไม่แต่งก็มี
จ้ะ สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยไม่ชอบน้อง
ถูกแต่คันนี้เราแต่งโชว์เนาะ
ถูกต้องค่ะเป็นรถโชว์
แต่งโชว์ลูกค้าแต่งโชว์ลูกค้า
เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบนี้ก็มาซื้อคันนี้
ใช่ 4ประตูยกสูง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
รุ่น GT
GT นะคะก็คือได้
ตัวท็อปเลย
แบบนี้ไปเลย
แบบนี้ส่วนลด 100,000 บาท
100,000 บาทช้าหมดอดนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ไปดูอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
พี่ก๊อฟดูอีกคันหนึ่ง
ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นแคปเตี้ย
ค่ะ
เนาะหน้าหล่อของเรา
ใช่รุ่นยอดนิยมของเรา
นะครับ ส่วนลด
100,000เหมือนกันเหรอคะ
100,000 บาท
งั้นลดราคา600,000กว่าถ้าลดไป100,000ก็จะเหลือแค่500,000
500,000 กว่า
อุ้ยถูกอ่ะ
ทำฟรีดาวได้แบบประมาณ 15% 20% เลยอ่ะคันเนี้ย
อ๋อเท่ากับว่าถ้าฟรีดาวก็จะผ่อนไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าเราเริ่มที่ดาวเยอะแล้วก็ไปซับให้
ถูก ใช่ ใช่
อ๋อถือว่าเลิศอยู่นะ
ใช่
คันนี้แถมประกันด้วยไหมคะ
แถมครับ
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็รถของเรามีสีนี้ที่เป็นสีเทา
ค่ะ
สีขาวก็มี
มีสีขาวด้วย
ถ้าสีขาวก็ถูกกว่าอีก 7,000
ถูกกว่าอีก 7,000 จะบอกว่ารุ่นนี้ไอตัวนี้นะคะพี่ก๊อฟ ไม่ค่อยได้เทสมากๆเลย
ใช่
ใช่เพราะว่าน้อยมาก
น้อยมาก
สี่ประตูยังพอออกได้ออกงานบ้างแต่อันนี้ไม่ค่อยเลยค่ะ
ถูก อันนี้คือเบิกออกมาจากสต็อกติดสติกเกอร์พร้อมขายเลยเนาะแต่ว่าเราไม่ได้แถมสติกเกอร์ไปนะ
ไม่ได้แถมสติ๊กเกอร์เราลอกออก
<laughs> สำหรับรถ test drive มันจะมีสติกเกอร์ด้านข้าง
ค่ะเดี๋ยวเราลอกออกให้
ใช่ก็คือเราลอกออกให้ก็เป็นเหมือนรถใหม่เลย
ใช่แล้วค่ะแล้วขับป้ายแดงสวยๆ
นะครับ ใช่
ออกไปได้เลยนะก็มีกัน2คันแล้วก็มีใน
เนาะ ว้าวแน่นอนส่วนลด 100,000
ถูกใช่ในสต็อกก็มีอีกเพียบ
นานๆออกมาที
ใช่ไม่ได้มีมาบ่อย
รถทดลองขับต้องแบบรอตั้ง6 เดือนอ่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะต้องรอรอบให้ถึงอ่ะ
ถูกต้อง
ถึงจะมาประกาศขายทีนึง
ใช่แล้วช่วงนี้เป็นโอกาสดีนะหนูว่านะคะใครที่กำลังมองหารถอยู่นะให้รีบทักมาหาหนูกับพี่ก๊อฟได้เลยนะคะ
เนาะ ใช่ ได้ครับ
พี่ก๊อฟฝากเบอร์สิ
เบอร์ 0934569099 ครับ
สำหรับโฟนนะคะ 0925497956 นะคะอยาก
ครับพร้อม รอแบบให้ลูกค้าทำแคมเปญอ่ะ
พร้อมบริการ ใช
พร้อม่ทำแคมเปญให้กับลูกค้าเลย
อยากได้รถใหม่สกิดมาจ้ะ
สกิดมาส่วนลด 100,000 บาท
100,000 บา ทไปแล้วนะ